สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึง การเคลียร์ปืนนะครับว่าทำไม การเคลียร์ปืนเนี่ยถึงจะต้องปลดแมกกาซีนแล้วก็ ดึงสไลด์ 2-3 ครั้งหรือมากกว่านั้นขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเหตุผลมันคืออะไร จับปืนทุกครั้งนะครับต้องเคลียร์ปืนก่อนเราไม่รู้ว่าในปืนเนี่ยมีกระสุนไหมและนี่ผมจะมาสาธิตวิธีการเคลียร์ปืนนะครับพอจับขึ้นมาแล้วเนี่ย แนวปืนเนี่ยหันไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ปลดแมกกาซีนด้วยการกดปุ่มตรงนี้ โดยส่วนใหญ่ปืนเนี่ยปุ่มปลดแมกกาซีนจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ กดฟึบ ดึงออกมาเห็นไหมครับ ว่ามันมีกระสุนแต่อันนี้เป็นกระสุนซ้อมเป็นกระสุน ดัมมี่ เอามาสาธิตให้ดู ทีนี้เราเห็นแล้วว่าในแมกกาซีนเนี่ย มีกระสุนอยู่ เราก็วางแมกกาซีนก่อนและทีนี้เราไม่รู้ว่าในรังเพลิงของปืนเนี่ยในรังเพลิงเนี่ย มีกระสุนอยู่ไหม เราก็ต้องทำการเคลียร์ปืนด้วยการดึงสไลด์ อย่าลืมนะครับนิ้วไม่เข้ากล่องไกแนวปืนหันไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ดึงสไลด์ เห็นไหมครับกระสุนเด้งออกมาแล้ว กระสุนเด้งออกมาแล้ว และดึงอีก 2-3 ครั้งเพื่อเป็นการ make sure แล้วทีนี้จะลั่นไกทิ้งไปในทิศทางที่ปลอดภัยก็ได้ หรือ จะค้างสไลด์ก็ได้ แล้วค่อยทำอะไรอะไรก็ตามครับต่อกับปืน ทีนี้เหตุผลที่ เราจำเป็นจะต้องดึงสไลด์ 2-3 ครั้งเนี่ย เพราะอะไร อันนี้พูดถึงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบรรจุเป็นกระสุนซ้อมนะครับ มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงละ เมื่อเราหยิบปืนขึ้นมานิ้วไม่เข้ากล่องไกแนวปืนหันไปในทางที่ปลอดภัยเพื่อที่จะทำการเคลียร์ปืนเนี่ย อันดับแรกเลยคือเราต้องปลดแมกกาซีนก่อน เพราะเมื่อปลดแมกกาซีนเนี่ยเท่ากับว่าเราเห็นแล้วว่ามีกระสุนไหม พอเราเห็นว่ามีกระสุนอยู่ในแมกกาซีนเนี่ยทีเนี้ยเราจะไม่มีทางมั่นใจได้เลยว่าในเนี้ย ในลำกล้องเนี่ย มันจะมีกระสุนไหมเราก็จำเป็นที่จะต้องดึงมันออกมาครับ เห็นไหมครับ กระสุนมันก็จะเด้งออกมาและทีนี้ การที่เราจะต้องดึงหลายๆครั้งเนี่ยเพราะว่า ในกรณีที่ถ้าเราลืมที่จะปลดแมกกาซีนออกเนี่ยถ้าเกิดปลดออกแน่นอนถ้ามีอยู่ในนี้ มีแค่นัดเดียว แต่ถ้าเกิดในกรณีที่บางท่านลืม อาจจะทำการเคลียร์ปืนนะครับทุกอย่าง นิ้วไม่เข้ากล่องไกแนวปืนหันไปในทางที่ปลอดภัยเนี่ยเพื่อที่ทำการเคลียร์ปืนเนี่ยแต่บางท่านอาจจะลืมในการที่จะปลดแมกกาซีนออก มันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดท่านดึงแค่ครั้งเดียว กระสุนเด้งออกไปแค่นัดเดียวถูกไหมครับ แต่ในแมกกาซีนเนี่ยยังมีกระสุนอยู่เพราะฉะนั้น กระสุนนัดต่อไปเนี่ย ที่มันเคยอยู่ในแมกกาซีนเนี่ย มันถูกป้อนเข้าไปอยู่ในนี้แล้ว เห็นไหมครับมันถูกป้อนเข้าไปอยู่ในรังเพลิงแล้ว มันถูกป้องเข้าไปอยู่ในรังเพลิงแล้ว เราก็เลยต้องดึง 2-3 ครั้ง เพื่อเป็นการเตือนตัวเองด้วย และเพื่อเป็นการ make sure ด้วย เพราะเมื่อเราเห็นแล้วว่าเราดึง 2-3 ครั้งยังมีกระสุนอยู่ เราจะเอะใจแล้วว่าทำไม อ๋อ ลืมปลดแมกกาซีน ลืมปลดแมกกาซีน พอปลดออก เราก็จำเป็นที่จะต้องดึงอีก 2-3 ครั้ง เพื่อเป็นการ make sure ว่ามันไม่มีกระสุนแล้วลั่นออกไปในทิศทางที่ปลอดภัย หลังจากนั้นก็ค้างสไลด์ แล้วค่อยทำอะไรอะไรก็ตามต่อกับปืนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำช้าๆให้ดูอีกรอบหนึ่งในการเคลียร์ปืนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบรรจุกระสุนก่อน อันนี้เป็นกระสุนซ้อมนะครับ เดี๋ยวบรรจุไว้ 3 นัด ใส่แมกกาซีนเข้าไปในตัวปืน มีกระสุนในรังเพลิงแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการเคลียร์ปืน หยิบปืนขึ้นมา นิ้วไม่เข้ากรงไก หันปืนไปในทิศทางที่ปลอดภัย ปลดแมกกาซีน Rack slide ดู กระสุนเด้งออกไปแล้ว อีก 2-3 ครั้ง ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัย หลังจากนั้นค้างสไลด์ การค้างสไลด์เนี่ย โดยส่วนมากนะครับ โดยส่วนมากนะ ไม่ใช่ปืนทุกกระบอกนะ มันจะมีปุ่มเนี้ย ที่เป็นปุ่มค้างสไลด์ส่วนใหญ่จะอยู่แถวๆนี้แหละครับ อยู่ในบริเวณนี้ ให้เราใช้นิ้วโป้ง หรือว่ามือข้างที่เราถนัด ถ้าเป็นมือซ้าย อันนี้มันเป็น Glock 19 Gen 5 นะครับ มันจะมีปุ่มค้างสไลด์ทั้ง2ด้าน แต่ส่วนใหญ่จะถนัดมือขวาก็ให้ใช้นิ้วโป้งดัน เห็นไหมครับว่ามันจะกระดิกได้ ให้เราใช้นิ้วโป้งดันค้างเอาไว้ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกันทั้งสองด้าน ดันค้างฟึบ มันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ ฟึบ หลังจากนั้นจับค่อมไปที่สไลด์ แล้วดึงสไลด์ถอยหลัง มันก็จะล็อกเอาไว้ นี่เป็นการค้างสไลด์ แล้วก็ดูว่าในรังเพลิง ไม่มีอะไรนะ ไม่มีกระสุนอยู่ เรียบร้อย เราจะปิดสไลด์ลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัย หรือจะวางปืน อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการเคลียร์ปืนเบื้องต้นกับคำถามที่ว่าทำไมเราถึงต้องดึงสไลด์ 2-3 ครั้ง ขึ้นไปในการเคลียร์ปืนนะครับ วันนี้ก็น่าจะตอบคำถามหลายๆท่านได้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ดูอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ